สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้อยู่เกม Ragnarok Landverse นะครับผม ตอนนี้มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับ เจอปัญหาเข้าเกมไม่ได้ คือเกมนี้มันต้องมุด VPN เท่านั้น เพราะมันเป็น .exe นะครับ ซึ่งมันจะซ้ำกับลิขสิทธิ์ในประเทศไทยเนาะ เอาละเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับ ผมจะใช้ตัวแค่ 2 อย่าง เดี๋ยวอย่างแรกเลย เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆก่อน ก็คือผมใช้ตัว VPN Gate นะครับ ให้ตัวเรากดตัว Copy ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเข้าช่องไหนก็ได้สามารถก๊อปได้หมดเลยนะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มค้นหาครับ พิมพ์คำว่า VPN ไปบน Windows ของเรานี่แหละ นะครับเราจะเจอคำว่า VPN ใช่ไหม Setting เรากดเข้าไปครับผม ทีเนี้ยให้เรากดบวกครับ เพื่อสร้างตัว VPN ขึ้นมา ของผมจะมีอยู่แล้ว Japan ใช่ไหม JP อะแหละ เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่นะครับ ให้เลือกตามข้อมูลตรงนี้เลย เป็น JP VPN ก็ได้ตั้งชื่อนะครับหลังจากนั้น ตัวที่เรา Copy มานะครับ ตัว user ตัวเนี้ยให้เรากด Ctrl วางลงไปนะครับ ลงมาล่างสุดนะครับ ตัว username กับ password ให้ตั้งชื่อว่า VPN กับ VPN เท่านี้ครับ แล้วกด save มันก็จะ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วเป็นตัว VPN ของเราเนาะ เราจะกด connect นะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วกด connect ได้เลยครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูมุมขวาล่างนะครับผม กดปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราจะ disconnect เราก็สามารถจะ dis จากเมื่อกี้ได้ หรือมา dis จากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ในส่วนนี้ก็ได้นะครับ กด disconnect ไปก็ได้ ทีนี้เดี๋ยว เราไปยังขั้นตอนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมมานะครับผม จะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ทำการติดตั้งตัวเกมได้เลยครับ หลังจากติดตั้งและดาวน์โหลดตัวเกมนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปนะครับ ผมติดตั้ง patch ให้เรียบร้อยเนาะก่อนที่จะ เข้าไปเล่นนะครับ เราต้องสมัคร ID ก่อนนะครับให้เราเลือกมุมขวาบนนะครับ หาเข้าไปที่หน้าเพจก่อน โอเคหลังจากนั้นมุมขวาบนนะครับผมมันจะมีคำว่า Run App อยู่เห็นไหมโอเคแล้วก็ให้คลิกตรงคำว่า Account ได้เลยครับ เพื่อทำการสร้าง Account ให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถเชื่อมต่อผ่านทาง Google หรือทาง Facebook ก็ได้ ผมเลือกต่อเชื่อมต่อผ่านทาง Google นะครับ แล้วก็ทำการสร้าง username ก็คือ ID ที่เราใช้ล็อกอินแล้วก็ password ที่เราจะใช้ล็อกอินในการเข้าเกมครับผม หลังจากทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มแบบนี้เลย ทีนี้ให้เราไปเชื่อมต่อกระเป๋าตัง MetaMask นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักกระเป๋าตัง MetaMask เราต้อง ลองการทำการศึกษานะ เพราะว่าเราจะต้องใช้เงินใน chain ของ Binance Smart Chain ในการโอนเงินเข้าออกเหรียญนะครับ เพื่อทำการซื้อขายไอเทมที่เราได้มาในเกมเนาะ ทีนี้ก็กดเชื่อมต่อ Wallet MetaMask ให้เรียบร้อยเลยครับ ถือว่าเป็นอีกเว็บหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะครบคอนเซปต์ก็คือมีตัว อยู่ในหน้าจอของเว็บไซต์ของเขาเองเนาะ มันค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเว็บอื่นให้มันมากมาย เท่านี้แหละครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือจบขั้นตอนแล้วเราก็สามารถล็อกอินเกม แล้วก็เล่นเกมได้โดยการผ่าน VPN ตัว ที่ใช้ตัว Windows ได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลาติดตั้งหรืออะไรนะครับ แต่บางครั้งนะครับมันก็อาจจะใช้ไม่ได้เนื่องจากคนเยอะหรืออายุของเวลามันค่อนข้างนานแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปตัว VPN Gate แล้วก็เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็ได้ด้วยเนาะ ทีนี้มารำลึกความหลังกันดีกว่าเข้ามานะครับ เราจะเจอ ให้ล็อกอิน รับของรางวัลไปนะครับ เดี๋ยวเรื่องการซื้อขายเดี๋ยวผมค่อยสอนเว็บต่อไปแล้วกันเดี๋ยววันนี้เอาแค่พอคร่าวๆพอประมาณในการเชื่อมต่อเพื่อเข้าเล่นก่อนเนาะ คนไทยเล่นไม่ได้นะ ถ้าไม่มุด VPN นะครับ ไประลึกถึงความหลังกัน เมื่อกี้ผมสอนแบบแรกไปแล้ว ทีนี้มาดูแบบที่ 2 กันนะครับ แบบที่ 2 เลยนะครับ ให้เรานะครับ ถ้าเกิดกรณีปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์ล่มหรือมันเข้าไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะให้เรากด ตัดการเชื่อมต่อนะครับ แล้วเข้าเว็บไซต์ตัว 1.1.1.1 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปเพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ข้อเสียมีอย่างเดียวก็คือต้องติดตั้งโปรแกรมเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยแหละครับ ผมแนะนำว่าใช้ตัวนี้หรือใช้ตัวแรกนะครับ คือผมใช้มานานแล้วแหละ พูดง่ายๆ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ทำการ install อย่างผมเป็น Windows ใช่ไหมผมก็เลือกคำว่า Windows เมื่อทำการ install เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่มุมขวาล่างอยู่เหมือนเดิม มันจะเขียนคำว่า cloud เห็นไหม ให้เรากดคลิกเข้าไปนะครับ มีปุ่ม next นะครับ ก็กดได้เลย หลังจากนั้นมีปุ่มพอ accept ก็กดได้เลยครับ แล้วก็เปิดให้ขึ้นเครื่องหมายสีส้มแบบนี้เนาะ เปิด Worm นะครับ ตัวนี้ทีนี้นะครับเราก็จะทำการมุด VPN เรียบร้อยแล้วทำการเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการล็อกอิน ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเล่นได้ตามปกตินะ ตัวนี้ค่อนข้างไหลลื่นมากกว่าตัวแรกนะครับผม โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่น Ragnarok NFT นะครับ แล้วเจอกันในเกมครับผม ขอบคุณมากครับ